เหลืองแล้วต้องเป็นคนดีให้ได้เข้าใจไหมลูก อยู่
อยากจะอยู่ป่าเหมือนเดิม
ขยัน อย่าไปอยู่ป่าเข้าใจไหมคะลูก คุณยายเห็นคุณยายร้องไห้ไหม
เขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าเขาว่าปึก เขาบอกเขาว่าปึกแต่เขามาเจออาตมาว่าเขาไม่ปึกหรอก
โอ้
เขาเป็นคนที่ฉลาดมากแต่ใช้ในทางที่ไม่ถูก
ค่ะ โอ้เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
คนเรามันมีสิทธิ์ที่จะเท่าเทียมกันหมดทุกคน
ค่ะ เณรเค เณรจอมพี่เณรต้นกล้า มายืนใกล้ๆกันหน่อยสิลูก มายืนมาให้แม่ผอ.ชื่นชมหน่อย
เนี่ยก็ได้คนนี้เป็นโค้ชเนี่ยเขาเรียกเป็น้โค้ชได้
โอ คนนี้เป็นโค้ชเก่งจังเลยเด็กๆเก่งจังเลย เด็กๆเก่งจังเลยนั่งตรงนี้เจ้าค่ะนั่งตรงนี้เจ้าค่ะ เนี่ย เรามาจากไร่จากนาเราก็ไม่ต้องเป็นคนเถื่อน ห่มผ้า เหลืองห่มผ้าจีวรของพระพุทธเจ้าต้องทำให้ได้เข้าใจไหมลูก ต้องเก่งนะคะต้องเก่งนะคะเณรเคเก่งนะคะลูก หลวงพี่เณรจอมต้องเก่งนะคะลูกต้นกล้าต้องทำให้ได้ บวชตลอดชีวิตเลยให้แม่ผอ.ได้จับชายผ้าเหลืองเข้าใจไหม อย่าดื้อเห็นไหมน้องไม่ดื้อเลยเห็นไหม ตัวเล็กๆน่ะน่ารักจังเลย อะ โอ้เหรอเป็นพี่โอ้เป็นพี่ฝากดูแลด้วยนะเจ้าคะ ฝากดูแลน้องด้วยนะเจ้าคะ
ดูแลยาก
นะ
ดูแล
โอ้ไม่ดื้อไม่ดื้อ
เนี่ยไม่เข้าเรียนของอาตมา4 วันแล้ว
อย่าทำอย่างนั้นสิลูกทำไมเราต้อง
อาตมาก็น้อยใจกระโดดจากตึกข้างบนลงล่างแล้วเนี่ย
อย่าดื้ออย่างนั้นสิลูก เรามาจากไร่จากนาหรือจะไปคิดถึงป่าที่แม่ผอ.ไปเอานะต้องจุดไฟค่ะก่อไฟยุงถึงไม่มากัด ขนาดนั้นเลยนะคะต้องจุดไฟ
นั่นแหละ
เรามาอยู่ตรง
อยู่นี่นอนห้องแอร์มีพัดลมมีไฟใช้มีน้ำใช้
อ๋อ เห็นไหม สาธุสิลูกสาธุสิ
สบาย
สาธุนะ
ข้าวก็มีกินคนก็มีดูแลเป็นห่วงถามลูกกินข้าวไหม
จอมก็เหมือนกันลูกไม่เอา
ลูกเณรกินข้าวไหม
ยายกับตาฝากมานักหนาหรือจะไปอยู่ใน เรามาจากที่เถื่อนๆแล้วเนี่ย บวรพุทธศาสนานี่ดีที่สุดแล้วเคเขาด้วยจิตใจพื้นฐานเขาค่อนข้างดีเจ้าค่ะ
ก็ดีดี ต้องขยันอีกหน่อยนึงหน่อยประมาณ
เคต้องขยัน
แม่
5%
หน่อย
ได้หลวงพี่องค์เนี้ยเป็นคนสอนให้
โอ้ยสาธุสาธุ
ถึงได้ภาษาไทย
จะไม่ลืมจนชั่วชีวิตเลยเจ้าค่ะ
โอ้ไม่หรอก เขาเก่งอยู่แล้วนี่เขาก็อ่านออกนี่เขาก็อ่านออกนี่เขาก็อ่านออกคนนี้อ่านเยอะสุดฉลาดสุด้
เจ้าค่ะ โอ
แต่เน้นอยู่เรื่องเดียวความขยันมันน้อยลง
ต้นกล้า
ความเพียรมันไม่ได้มันก็ไม่สำเร็จเหมือนพุทธเจ้า
โอ้ ค่ะค่ะ
กำลังเน้น
เน้น
ขีดเส้นแดงไว้
เดี๋ยวนี้เลิกร้องไห้หรือยัง แม่ผอ.ตามมาแม่ครูตามมาไม่ร้องนะลูกนะไม่ร้อง
เดี๋ยวจะร้องไห้แล้ว
เณรจอมก็อย่าดื้อนะคะ เรามาจากเถื่อนๆแล้ว เรามาสู่สิ่งที่ดีแล้วต้องดีนะคะลูก นะ ต้นกล้า สาธุ สาธุ แม่ผอสาธุ เณรน้อย สาธุเจ้าค่ะ สาธุ น้องเล็กๆอยู่พี่สอนกัน นะคะ ฝากด้วยเจ้าค่ะ ฝากด้วยเจ้าค่ะ
ยังไม่เริ่มนะ ยังไม่เริ่ม โยมถ่ายรูปไปได้เลย
เณรที่เอามาบวช